กูโดนเหยียบด้วย
เฮ้ย โอ้ยเสียงเกมดังชิบหายเลย
เฮ้ย
เชี่ยเสียงเกมดังมาก
มึงก็ ปรับเสียงดิ กดตัวอะไรวะ
ก็ปรับ กดตัว M บ้าง
ไม่กดแท็บไง อ๋อเออกด M
อุ้ยเสียงประตูแบบใหม่ด้วยว่ะ
อืม ไปดิมีเหรียญอยู่บนโต๊ะด้วย
อืม เสียงประตูแม่งน่ากลัวใช่ไหม
ไหนเดี๋ยวกูตอบก่อนอย่าเพิ่งเปิดประตู สัตว์ แล้วเธอจะให้เขาเข้าไปคุยกับเธอจะเล่นเกมกับพี่ คุยกับ
อะไร โอ้โห
อุ้ยตา เดี๋ยวกูเผลอมองนิดหน่อยวะ เดี๋ยวกูรอ
ชอบ ชอบห้องใหม่ไว้เฮียกว้างชิบหาย
เออ เออตะวันมันจะมีครั้งเอ้ยไม่สปอยเดี๋ยว
มันไปไหน กูยังไม่เจอเลยเพื่อน อ๋อนี่ไง เชี่ยตาบอดอุ้ย ไปเพื่อน
เออละ เอ้ยกดตัวอะไรอ๋อกูกดตัว F ไอ้เหี้ยกูรู้ว่า PUBG
โอ้โหเสียงเกมดังดังหูจะแตก ปรับก็ปรับไม่ได้ด้วยอุ้ยได้กุญแจด้วยเพื่อนกุญแจกะโหลก
จริง
อุ้ยมาเพื่อน
เฮ้ยเชี่ย ตะวันกูโดนทิ้งไอ้เหี้ย
ก็มาดิ
เฮ้ยเกือบไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมมันมืด มืดเหลือหลาย
สกีสกีสกี เฮ้ยปิงวะเนี่ย
ไม่เพื่อนไม่เห็นปิงเลย
กู
เฮ้ย
ผิดห้องตะวันเหี้ย
ไอ้เฮียมีห้องหลอกด้วยเหรอ
เออ <laughs> เฮ้ย
ไอ้เฮียโคตรแรงไอ้สัส
ห้องนี้ห้องนี้
โอ้ย
เราจะต้องดูก่อนเว้ย อุ้ยมีเตียงด้วย
เออดี
ในห้องนี้ห้องนี้
กำลังไปเพื่อน
เฮ้ยมันไม่มีเสียงไอ้เนี่ยแล้วอะ
เสียงอะไร
ไอ้สกีดอะ
อุ้ยมีห้องหลอกด้วยเพื่อนมึงเปิดเลยกูไม่เปิด
อันนี้ห้องที่เท่าไหร่วะ
อุ้ยถูกว่ะเพื่อนแม่งเปิดห้องถูก
อ๋อเออ ไปเลยเพื่อนมึงมีไฟอะ
โอ้ยทำไมกูต้องนำวะ จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วกู
แฟนกูบอกอืออืออือเหี้ยอะไรตบแม่งเลยเหี้ยอยู่ในดิสปะวะอ๋อไม่อยู่ไม่อยู่ <laughs> แฟนก็ตอบเออเออไม่ต้องคุยกับกูเหี้ยแค่นั้นจบ
ไม่เจอแบนเดดเลยวะเฮีย
มาตอนพร้อมยัง
ใจไปใจเย็นๆนะเพื่อนนะ ไปไม่รอกูเลย
พี่ไนกี้กูรีบไงเพื่อน
เออพี่ไนกี้กูรีบไอ้เหี้ย
แม่งแต่งทรงไนกี้เลยเฮีย
ส่งแบบโคตรหลอกโคตรตึง
หมวกก็ไนกี้
เฮ้ย
ชุดโรบอกว่ะเสื้อโรบอก
ได้วิ่งแล้ว
ดีใจว่ะ
หรือเปล่าวะ เออ เฮ้ยเยสแอนิเมชันแบบใหม่
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ดูหล่อเท่มากขึ้น อุ้ยเหี้ย
อุ้ยวิ่งเร็วจังวะ
<laughs> วิ่งโคตรเร็วเลยเหี้ย มันดูเหมือนจะวิ่งเร็วขึ้นนะแต่มันก็อุ้ย เหี้ยเกือบตาย
อะไร
เลือดเหลือเท่าจิมใหม่เพื่อนเดี๋ยวกูแดกวิตามินละ
<laughs>
วิตามินไม่เพิ่มเลือดละเพื่อน หรือเปล่าวะ
มันเพิ่มทีละนิดทีละหน่อย
<laughs> กูไม่เห็นว่ามันจะเพิ่มเลย
ไป
ไม่เพิ่มละเพื่อนวิตามินอ่ะ
แดกเลยไม่สามอันไหมอ่ะ
เออลองแดกอีกก่อน
เฮ้ยวิ่งเร็วเกิน เฮ้ยมีลูกตา
ไม่เพิ่มแล้วแพทไอ้เหี้ยกูแดกไป2 อันแล้วเนี่ย
อ่ะ
เออไม่เพิ่มแล้ว
ต้องหาแบนเอดแล้ว
คือแบบแค่โดนสะกิดก็ตายแล้วเพื่อน
ตัวสะกิดอะนะ
เออ
เออ
อุ้ยมาปะเนี่ย
มา กูตัวนี้
เออกูทีนี้
อุ้ยมา
เชี่ยแม่งมาด้วยนะ ไอ้เชี่ยโคตรช้า
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมืดมาก
ประตูเปิดวะไม่เปิดเลยมันทะลุประตูไปได้ไงวะไอ้เหี้ยกูเลยเชื่อ
นี่ไงมันมาตรงนี้ไง เนี่ยแพท
เออตะวัน มา
อะไร
ไอ้เนี่ย
ฮะ
เก็บของกันเก็บของกัน
อ๋อมันเปลี่ยนห้องเหรอ
เฮ้ยแมนเอดแมนเอดเอ้า
ไหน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 
กูเปิดเก็บโทษที
อ๋อโอเคเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อน
กูคงจะตายแน่นอนอ่ะ
ไม่มันโดนไอ้เหี้ยนี่วันช็อตตายอยู่แล้ว แอนิเมชันใหม่ด้วย
อุ้ยเยสวิ่งโคตรเร็ว โอ้โห <laughs> เยี่ยมวิ่งเร็วจังวะ
แป๊บนึง3835
เชีย
ไปแล้ว
เออไปแล้ว เฮ้ย เจอ3836เพื่อนเอ้ย38356เร็วๆ แพทเร็วๆ เฮ้ยเฮีย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮีย มาทำเฮียอะไรเนี่ย
เกือบ
วิ่งมาปะ
เอ้ยนี่ไงร้านขายของ
วิ่งมี ของเฮียอะไรเนี่ย อุ้ยดูเพลงดิ จอ
เอ้ยกววิตามิน
อย่า อย่า
ไอ
อย่าอย่า
ตอนแรกกูตอนแรกกูเล่นแรกๆกูตกใจแมงมุมนะเว้ยเหี้ย
แล้วแล้วไอ้เฮียนี่คืออะไรทิปสอง
ให้ติปไงให้ติป
อ๋อให้ทิปให้แม่งให้หมดเลยสัตว์อยากใช้
<laughs> แป๊บนึงดูแชทก่อน ทักมาป่ะ เออดีอะไม่ต้องทักมา
เฮ้ยเออดีว่ะเราแบบจะไม่ต้องเสียตังค์แบบไอ้นี้ มาซื้อไอ้นี้ทีเดียวเลย
เออ
ซื้อแม่งให้หมดเลย เฮ้ยไอ้นี่อะไรอ่ะเพื่อน
กูก็ไม่รู้เหมือน
เจอเจอ quest ด้วยเหรอ รับ quest รับ quest ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีไม้กางเขนด้วยนะตอนมึงเอายัง
ไหนอะ
เอ้าไม้กางเขนอยู่ไหนอะ
กูเจอแต่เนี้ย
ตอนแรกมันมีไม้กางเขนด้วยเหรอ
มันอาจจะสุ่มเอาก็ได้มั้ง โอ้ยดูเห็นเลือดตัวเองแล้วกูรู้สึกสมเพช แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะเพื่อนขอฟาร์มกัน
ตะวัน เฮ้ยตะวันประตูนี้มันไม่มีอะไรผิดปกติวะ เฮ้ยเปิดได้ด้วย
เหี้ยอะไรอ่ะ
น่ากลัวไม่เอาดีกว่า ตอนอย่าตอนอย่า
มึงนำนะเพื่อน
อย่าไม่รู้ ไม่เป็นไรเพื่อนกู
ไม่ลองไปหน่อยอ่ะเพื่อนไม่ลองไปหน่อยอ่ะ
<laughs> มึงไปเลยนี่ประตูนี้น่าจะเปิดได้ไปเลย
เปิดดิ เฮ้ย
มืดด้วย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ว่าตะวันไปทางที่เราต้องไปกัน
แฮดกูอยากรู้อ่ะเพื่อน ลองตั้ง
มึงก็ไปเอง
<laughs> ดูเลือดกูด้วย แค่สะกิดกูก็ตายละ สักห้องดูเพื่อนสักห้องดู
เออไปไปไป เปิดไฟด้วยมึงนำมึงมีไฟ
ไม่น้ำ
มึงมีไฟอ่ะ
โอ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้ย ไม่มีอะไรวะ
โอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงบิสบิสไอ้เหี้ยทำกูหลอน เจอเงินว่ะไอ้แพท ไปห้องนี้นำเพื่อน กูนำแล้วอ่ะ
ไม่มีไฟไม่มีไฟ
เดี๋ยวเปิดไฟให้เพื่อนจากด้านหลัง
ไปเลย
ไปเข้าไปดิ
ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ๋อ
เจออะไรปะ
เดี๋ยวกูก็กลัวเหลือเกินไอ้เหี้ยไป
โอ้ยเหี้ยนึกว่าอะไรดำปึ๊ดเลยสัตว์มืดตึ๊บ
<laughs> อุ๊ย
ห้องเอ้ยห้องใหม่ว่ะ
ว่าไม่มี200ว่ะดูจากทรงละ แต่มันต้องมีผีใหม่เดี๋ยวเห็นเขาบอกเห็นมี
เออ
เอ้ยมันมีแล้วไอ้อะไรอะ
อุ้ยเจอแล้วที่ฮิว กูมี
jump scare ไอ้ jump scare ผิดประตูอะอันนั้นอันใหม่
เฮ้ย กูมีกุญแจเพื่อนแล้วห้องนี้มันไปได้อะไปห้องไหนดี กะโหลกหรือว่าอะไร
ไปปะล่ะ ไปปะล่ะกะโหลกเลย
กะโหลกใช่ไหมเปิดแม่งเลยโอ้โหย
อื้อหือประตูแห่งสวรรค์เข้าดิ
โอ้โห มันนี่เพื่อนมันนี่ เอาแค่นี้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยมันฮิว
ใช่เหรอฮิวเหรอ
herb อะ
เฮ้ยกูฮิวแม่งรัวๆเลยสัสไปเพื่อนกูมี lockpick อยู่
มึงมีไม้กางเขนปะ
ไม่มีเพื่อน
เฮียแล้วไงเพราะว่ารัด กูเคยเจอรัดแบบไฟไม่กระพริบแล้วแม่งก็มาอยู่ดีๆเลยดีนะกูมีไม้กางเขนแม่ง stun รัดเอาไว้อะ
ใช่เหรอ
เออจริงๆอ้าวเฮ้ย
เฮียโคตรน่ากลัว
โถ่
ไปเพื่อนไปห้องจริง กูโดนสองรอบแล้วนะไอ้เหี้ยจะตายแล้วเนี่ย
เลือดมึงเหลืออะไร
ดีแม่งมีฮิว ฮิวรัวๆเลย อุ้ยห้องใหม่อีกแล้ว
เออ เลือดมึงเหลือครึ่งแล้ว
ตอนนี้กูเลือดเต็มแล้วเพื่อน มันฮิวให้เถื่อน
อ๋อมีเฮิร์บมีเฮิร์บ
เออ มันฮิวให้แบบเถื่อนมากอะ
เฮียตะวัน
อะไร
มืดที่เฮียเลย
กูมีอยู่กูมีไฟอยู่
ระวังระวังสกีดด้วย โอ้โห
เชี่ยอะไรวะ
ไป ตอนลงมาตอนลงมา
เดี๋ยวกูมองก่อนเผื่อแม่งมา โอ้ยมืดมากอะ ใช้ไฟแช็กด้วยเหรอ อุ้ยใครแม่งเปิดเพลงเหี้ยอะไรวะ อุ้ย
เฮีย
กดพิบ
ไปกูขอตู้นี้
เอองั้นขอเตอร์ตรงนี้นะ มีไฟปะ ธรรมดาธรรมดา มืดอีกแล้ว
ไม่เป็นไรมันไม่มีสกีดหรอกอ๋อประตูฝั่งนี้มี
มองกันไอ้เหี้ยเสียว มอง
เช็คด้วยเช็คด้วย
กูมองกูมอง
ไป เอาอีกละ
ขอมองอีกรอบ
ไอ้เฮียนี่อีกละ วิ่งเหมือนพี่ตูนนะเว้ย
วิ่งเหรอ
มาประตูนี้
ไม่วิ่งไม่วิ่งดิ อุ้ยห้องอะไรอะ
อ๋อนี่ไงมาละ
อะไรอะมาอะไร
มาละเอ้ยเอาแบตเตอรี่ปะ แล้วกูโอ้โหกู แบตเตอรี่ มองไม่เห็นเลยวะ
เนี่ย
เอ้ยประตูหลอกวะ
ไม่มี
เอ้ย
มืดอยู่เพื่อนถ้าตอนกลางคืนถ้ามันมืดแล้วยังมีประตูหลอกอ่ะกูว่าเหี้ยเกินอ่ะ
<laughs> ช็อกเลยไอ้เฮียตานี้
เออ มืดอีกแถมแม่งมีประตูหลอกอีก โอ้ท่าสักท่าแม่งโคตรเท่อะเหี้ยลุกออกมาที
แต่วิ่งโคตรเร็ว
วิ่งแบบพี่ตูน
ขวาขวา
เออขวาขวา อุ้ยซ้ายว่ะ
ซ้าย
กูแดกน้ำยาแล้ว
ขวา
อุ้ยขวาอีกแล้วขวา
กูไม่แดก พยายามจำเป็นไหม
ซ้ายซ้าย วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูน เอาขวานแล้วเพื่อน
ถึงแล้วเหรอ
โหมันวิ่งเร็วมากแพท
ใกล้ละ
อ้าว
โอ้โหเร็วเกิน สักพักวิ่งทะลุประตูออกมาได้ไอ้เหี้ย
ท้าวิ่ง <laughs> เฮียเกินอย่างนั้นอะ
มา
โอเค
อันนี้มาอันนี้มา
ขอตู้นี้แล้วกัน
สักพักแอมบูชกูเฮเลยนะ
โอ้โหเงียบเงียบมากครับเพื่อน
เฮ้ย มาเร็วๆดิ
รอเราเชื่อใจไม่ได้เว้ย อื้อหือ
มาละ เฮ้ยเร็วๆดิ เดี๋ยวกูโดนเตะออกจากตู้ไอ้เหี้ย
เออเหมือนกันเลยโอ้ยมืดมากไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้โดนแต่กำลังเกือบโดนอะ
อืม
ตู้หรอวะ
มี
อ๋อไม่ใช่
ด้วยเหรอ
มาอีกละ มาขยันมาจริงๆ
อุ้ย ประตูหลอกแพทสองอัน
เหี้ยละ
มาเหรอ ไปยืนรอเลย และตอนนี้แม่งมาโคตรช้าไอ้เหี้ย
นาทีต่อให้นาทีหนึ่งกูก็รออะ
<laughs>
<laughs> กูกลัว
เออไอ้เหี้ยภาคแรกแล้วแบบชิวๆแล้วภาคสองเริ่มใจหวั่นๆแล้ว
สรุปมึงจะมาหรือไม่มาเนี่ย
เออเริ่มละมึงเริ่มช้าละปะ
ไม่มาไม่มาเฮ้ยตอนเชิญ
มีห้อง มีสองห้องครับเพื่อน <laughs> ก็
ทางนี้เลย
มึงจะตายเหรอ โอ้โห
ไอ้คุยเฮ้ยกูไม่น่าเลย
ย กูเก่าจะเปิดให้สักหน่อยเหี้ย
มา
กลัวเพื่อนตาย
<laughs> ไม่เป็นไรมันฮิวอยู่
โอเคโอเค เออคือแม่งหิวเถื่อนมากเว้ยเหี้ยไอ
เฮิร์บ
เออไอเฮิร์บไอ ใบมงใบไม้เหี้ยอะไรเนี่ย หิวเถื่อนมาก
ฮิวให้รัวๆเลย
เออ โอ้มืดอีกแล้ว
ไป ไม่ต้องกลัวอะไรเฮีย
ห้องตรงห้องตรง
เรามี พาสซีฟโหดๆแล้วมัน เฮ้ยอะไรอะห้องใหม่อะเนี่ยเฮ้ย หินอะไรอะเพื่อน
อุ้ยไอ้เหี้ยบัตรเพื่อนบัตรบัตร บัตร วู้ฮู้
อ่ะระวัง มาอีกมาอีกเชื่อกู
กูรออยู่กูรออยู่ รอหำแข็งอยู่ ลุ้นลุ้น
<laughs>
อ๋อไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มา เฮียกูแม่งรีบวิ่ง speed มาหาตู้เลยเฮีย
เออ
กูกำลังมองไอ้เน่าๆนี่อยู่ว่าแบบคืออะไรวะ
เออแม่งแบบเป็นห้องใหม่เสือกมีแอมบัสเข้ามาด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้กูแว่วเลยเฮีย
อุ้ยโอ้รัชมาว่ะ
มามามา พี่รัดกูมา
ไกลๆเลยเพื่อนเอ้ย
ห้องมืดด้วย
อ่า
ตอนเชิญ
เปิดไฟฉายละ อุ้ยโอ้โหมันมืดมาก อุ้ยทำไมห้องใหม่นี่วะโอ้โห
มาปะ ไอ้ ผมไม่ต้องกลัวตอน
ไม่กูกลัวเอนั่นน่ะเพื่อน ไออาร์คอาร์คอาร์คอะไรเหี้ย
อ๋อ <laughs> กูก็กลัว เฮ้ยแต่ประตูร้อยกูยังไม่รู้อ่ะ
เออประตูร้อยน่าจะโอ้ยเปลี่ยน texture ใหม่ด้วย โอ้ยมืดอีกแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โดนที่อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูโดนอะไร
โดนอะไรอ่ะเพื่อน
โอ้โอ้ กูโดนจิ้มไอ้เหี้ยกูโดนไอ้อะไร ดูพื้นด้วยดูพื้นด้วย มันมีหนามอ่ะเพื่อน
อุ้ยเหี้ย โดนเหี้ยอะไรหลายหลายอย่างจังวะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหกูโดนเหยียบด้วย
เฮ้ย
โอ้รัดมาด้วย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนทุกอย่างเลยไอ้เหี้ย
ต่อไปกูจะเล่าให้ฟัง
อ่า
กูเดินเข้ามานะ กูเจอไอ้ตาอ่ะกูก็พยายามหลบเลี่ยงมองพื้นปุ๊บกูเหยียบเลยไอ้เหี้ยกำลังจะถอดเลยไอ้เหี้ยรัดมาไอ้สัตว์เลย
เออใช่ไหม อึ้งเลยเหี้ยอึ้ง
<laughs> มึงตายปะ
ตายดิกูว่าตาย
รอด้วยรอด้วย มาปะ
ไม่มาไม่มาเหยียบอยู่ ไอ้เหี้ย
ตอนดูด้วย เดี๋ยวจริงๆห้องแบบนี้
โอ้โหยังจะมากระพริบอีกนะไอ้เหี้ย
ไม่มาไม่มา เฮ้ยไม่มา
ไม่มาหรอกนี่มันห้อง เออ
สักพักมาไอ้เหี้ย แต่มุดนะ
เฮ้ย
ไอ้